สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มามื้อนี้มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันบ้างค่ะ เห็นบ่ค่ะเตรียมพร้อมก็คือปลากระป๋องนะคะทุกคนมื้อนี้เห็นบ่ถ้ามันเป็นจังซี่ก็คืออีหยังทุกคนรู้จักบ่ถ้าแกะออกมาแล้วต้องได้กินเลยก็คือ เราจะมายำนะจ๊ะทุกคนค่ะเอาอย่างแรกข้อยก็สิลงน้ำปลาซะก่อนนะคะลงคาถาแห่งความเค็มซะก่อนนะคะ ทุกคนประมาณสัก2ช้อนเนาะค่ะ2ช้อน3ช้อนก็ว่าไป เอาที่เฮามักเนาะจ้ะตามนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็บำรุงผมผิวนะคะ ด้วยผงนัวนัว <laughs> ทุกคนแล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ อันนี้คือเราต้องจัดแจงให้ถึกเนาะค่ะ เพราะว่ากับปลากระป๋องทั้งนี้มันจะค่อนข้างจะออกรสหวานๆสักหน่อยนะคะ ทุกคน ก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่าเอาความเค็มลงไปนิดนึงนะคะ อยากให้มันนัวก็ใส่ลงไปก่อนเนาะค่ะ ชิมก่อน คุเลคุเลแล้วก็ชิมนะคะ ถ้าใครมักหวานก็ใส่หวานลงไปนะคะ เพิ่มหวานได้ แล้วเครื่องเทศเรามีอะไรบ้างเฮามาเบิ่งกันจ้ะ นี่คือเครื่องเทศของสาวสว่างนะคะ ก็จะมีอยู่ ทุกอย่างที่มีในนี้นะคะสิบ่มีแค่อย่างเดียวคือตะไคร้นะคะ สาวสว่างบ่มีตะไคร้เนาะค่ะ นี่ก็คือกระเทียมนะคะ ขิงอ่อนนิดนึงนะจ๊ะ แล้วก็พริกสดนี่บ่ต้องถามถึงนะคะ ละเอียดอยู่ข้างในยิบเลย เครื่องเทศต่อไปก็จะเป็นมะนาว หอมแดงซอยนะจ๊ะทุกคนค่ะ ก็จะสะดุดแน่น้อยนึงเด้อจ้ะทุกคน และก็ไอ้ผักซี่หอมหอมแปรนะคะ และก็ใบมะกรูดหั่นฝอย และอีกอย่างหนึ่งค่ะผักแผ่วนะคะ ผักแผ่วสักประมาณ2ยอดนะคะแล้วแต่ผู้มักนะจ๊ะ มาลงคาถาด้วยมะนาวก่อนอื่นเลย มะนาวนี่ต้องลงไปเลยจ้ะ ไม่ต้องรอนะจ๊ะ ค่อยมักเปรี้ยวในจักน้อยเนาะค่ะ ถ้ายำปลากระป๋องนี่คือต้องเจ้มจนในจักน้อยเนาะค่ะ บีบมะนาวปุ๊บนี่ก็คือน้ำลายแตกเลยนี่เลยนะจ๊ะ ผักซีทุกอย่างเอาลงเลย เอาลงไปเลยนะคะ เครื่องเทศเน้นๆนะคะ ทุกคน เพราะอย่างตัวเองไม่ค่อยสบายนะคะ ต้องการอะไรที่เป็นแบบสมุนไพรไทยนิดนึงทุกคนค่ะ อยากกินทั้งเผ็ดทั้งนัวทั้งหวานทั้งเค็ม เอาสมุนไพรไทยนี่ละลงไปล้วนๆคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เบิ่งทุกคนค่ะอุ้ยจุจุก เครื่องเทศจุกจุกนะคะ ไม่ใช่จุกธรรมดาจุกจริงๆ แต่ว่าข้อยก็ต้องการความนัวอีกนิดนึง รู้สึกว่ามันอ่อนนิดนึงนะจ๊ะ เอาเครื่องลงไปแล้วผัดความนัวหายจ้อย เสียดายไม่มีตะไคร้ทุกคน ถ้ามีตะไคร้เนี่ยรสชาติเด่นมาก นี่เลยจ้า เบิ่งพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนบาดนี่ นี่คือจัดจานตุ่มอยู่ในสวนนะคะ
เบิ่งนี่ยอดเรียบ
ผักมีสี่ใบส่วนหลายสิอยู่ในสวนเบิดเลยทุกคน นี่คือผักกาดหินนะคะ นี่ผักกาดขาวเนาะค่ะ ที่ข่อยเว้าให้ฟังนั่นล่ะ ว่าซื้อมาได้เจออีหยัง มะระขี้นกพันธุ์ใหญ่ใหญ่เด้อทุกคน แล้วก็ใบสะระนงสะระแหน่นะคะ แล้วก็วิดโหลบหนึ่งหัวนะคะ ส่วนหลายก็จะเป็นผักอยู่ในตู้กระจกเจ้าของเนาะค่ะ นี่คือยอดผักบุ้งมันเริ่มขึ้นเนาะค่ะทุกคน ข่อยก็เริ่มเอามากินแล้ว ยอดผักแพวนะคะ จะสลบแล้วนะคะ พอเก็บมาตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะค่ะ ก็กินไปพร้อมแล้วก็อันนี้ไปพร้อมนะคะ ทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ ภาพโดยรวมนะจ๊ะ เบิ่งเว้ย มามามาทุกคนค่ะ ไม่รอช้า มากินกันเลยดีกว่า